สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่ว เล่น วันนี้มาทำอะไรเอ่ย มากวาดวัด มาทำความสะอาดวัด ศรัทธาพี่น้อง ทำความสะอาด เสียงดังหน่อยเด้อเพื่อนๆ พัฒนาวัด วันเข้าพรรษาก็เลยมาพัฒนาวัด วันนี้วันที่ 18 ดูอีกบ่กี่วันละจะเข้าพรรษาแล้ว หมู่ศรัทธาป้อแม่ปี้น้องบ้านอ้อก็เลยมาจ้วยกั๋นทำความสะอาดวัดเนาะ เป๋นดังตี้หันนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้